สวัสดีค่ะ วันนี้น้องออมก็จะมาแกะ กล่อง
ของเล่น
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรเอ่ยอย่าเพิ่งบอก นี่นะคะ สดสดร้อนร้อนๆเพิ่งลงจากรถมานะคะ จาก J&T มันคืออะไรนะ
อี
มาทายกันดู แทนแทนแทน แทนแทนแทน
มันติด
<laughs> ตัดค่ะ ต้องตัดค่ะ นี่
ว้าว
ว้าว มีกี่อันคะ
XO ด้วยค่ะ
อ๋อ XO นี่เอง อ๋อ มี XO ค่ะ กับอะไรคะนี่ อันนี้คืออะไรคะนี่
อันนี้กล่องคำศัพท์ค่ะ
ลองดูซิมันเล่นยังไง กล่องคำศัพท์ โอ้โห ของเล่นเยอะแยะเลยนะคะ
นู่นค่ะทาง
<laughs> ทางโน้นอีกนะคะ นี่ค่ะ รูบิกก็มานะคะ
ว้าว
ว้าว เล่นยังไงเอ
อัน่นี้คืออะไร
ย
อ๋อ ถุงเก็บอันนี้
โอ้ น่าเล่นจังเลย มันคืออะไรคะนี่ แล้วเล่นยังไงคะ มันต้องเล่นยังไงคะ
น่าจะแบ่งค่ะ
อ๋อ แบ่งสี
คนละสี่
เล่นสองคนก่อน มีกี่สีคะเนี่ย
มีสี่สีค่ะ
มีสี่ส
เล่นีได้สี่คน
อ๋อ เล่นได้สี่คนนะคะ นี่นะคะ มีสีน้ำเงิน สี อะไรเนี่ย
ฟ้ามิ้นท์ค่ะ
สีเขียวเขียวมิ้นท์
เขียวมิ้นท์ค่ะ
แล้วก็สีเหลือง
เหลือง
แล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีการ์ดใช่ไหมคะ การ์ดคำศัพท์
ใช่ค่ะ อันนี้น่า
มีการ์ดกี่คำคะเนี่ย
มี
โอ้
1 2 3 4
ลองนับดูสิคะ
5 6 7โอ้ยอันนี้เราไม่ต้องเรียงค่ะ เพราะว่าเขาจะสุ่มว่าแบบ ถ้าเกิดยังไงอะ
ยังไงคะ อธิบาย
จับมาพอหันไปแล้วอะมันอยู่ทางไหนคนนั้นก็จะถนัดแบบ เราก็ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดอะไรประมาณ
ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ การ์ด โอ้โห เยอะมากค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่อัน อันนี้เขาบอกว่ามีกี่อัน นี่นะคะ วิธีการเล่น อันนี้ มีซื้อมา ฝึกให้เด็กสะกดนะคะ เล่นได้ตั้งแต่ชั้นอนุบาลได้เลย ถ้าเด็กอนุบาลสามารถสะกดได้นะคะ ป.1 ระดับประถมเนาะ ก็ซื้อมาให้เด็กเล่น2กล่องนะคะ วันนี้เมื่อกี้ 84 บาทนะคะเนี่ย4ชิ้นเนี่ย284 บาทเองค่ะ นี่แล้วก็เกม OX นะคะน้องออมชอบเล่นแต่ว่าเล่นเวลาเล่นเราจะเขียนเอาเนาะแต่คราวนี้เพื่อประหยัด ทรัพยากรธรรมชาตินะคะไม่เปลืองกระดาษแล้วก็เล่นแบบอันนี้แทน นะคะพร้อมหรือยังลองเล่นดูไหม เล่นยังไง ลองเล่นดูไหม มันมีตัวอะไรบ้างเอาลองสักตัวหนึ่งสิ ปี มีกี่ตัวคะลูก
40 ตัวค่ะ
อ๋อมี40การ์ดนะคะ40คำศัพท์มีรูปให้ด้วยแล้วก็มีคำศัพท์ให้ด้วยใช่ไหมคะไหนดูสิคะดูใกล้ๆหน่อย
นี่ค่ะ
อ๋อนี่นะคะ
นี่เราก็จะวางอย่างนี้
เราก็จะวางอย่างนี้แล้วลองเวลาวิธีการเล่นก็คือเปิดปึ้
ปึ๊บมา
ง พาย P I N E แล้วก็หา แล้วก็หานะคะ P นี้ใช่ไหมคะ P I อยู่ไหน I ใครจะเสร็จก่อนกันแบบนี้ค่ะใช่ไหมคะ
ใช่
N อยู่ไหนคะ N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  ใครจะเสร็จก่อนกัน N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  อ้าว N ไม่มี
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวโหก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ P I N E แล้วคนที่ตอบได้ก็จะ
ก็ใช่
เอาการ์ดใครที่ได้การ์ดเยอะที่สุดในเวลาเล่นเสร็จเกมก็จะเป็นผู้
ชนะ
ชนะโอเค bye bye ค่ะ
เล่น XO ไหม
ฮะ
XO ไหม
อ๋อเล่น XO เดี๋ยวต่อไปเราจะลองมาเล่น XO นะคะติดตามตอนต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะมาเล่น XO